ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ບ່າວสอนอยู่ที่ບ້ານສົ້ມนะເມືອງເຊບັ້ງໄຟແຂວງຄຳມ່ວນເນາະມື້ນີ້ບ່າວสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดนัดบ้านส้มเนาะซึ่งเป็นตลาดนัดที่เปิดทุกๆตอนแลงวันอาทิตย์เนาะภายในตลาดจะมีเครื่องขายหลายแนวเนาะเป็นต้นว่าพืชผักผลไม้เนาะที่ประชาชนภายในบ้านเนาะปลูกอยู่ตามไร่ตามนาแล้วมาขายตลาดนัดเนาะพี่น้องตลาดนัดอยู่ใจกลางบ้านเนาะพี่น้องบ้านส้มเมืองเซบั้งไฟเนาะนี่อยู่ใกล้วัดแคมวัดเนาะอันนี้ร้านขายปลาทูเนาะขายปลาทูขายไข่ขายลูกชิ้นโซนนี้เป็นโซนขายผักนะ
จะมาได้ถามลาวติมันคือ
อากาศมาเท่าไหร่นะ
มัด2,000 กีบ3,500
ปลอดสารพิษบ่
ปลอดสารพิษตามบ้านเฮาของอีนายหลัง
ปลอดสารพิษ มัด 2,000บ่
เออมัดสอง3,500
เอาสามมัด
ปลอดสาร
เก็บอากาศไปคั่วกันสามมัด5,000เนาะบ่มีมักถั่วเนาะ
แม่มาโทรของสาว
บ่มักถั่วให้แบบนึงนะแบบตัวดำๆอะนะ
บ่มีหมดป่านละเออตะกี้ของค่อยนี่ล่ะ
นั่นล่ะอ๋อโดย
มันอันนั้นล่ะแล้วพวกโง่เสื้อละ
ๆเนี่ยขอบใจไป
นะ
เลาะเบิ่งพุ่นก่อน
เออหาเลาะ
อันนี้ร้านขายผักผักกาดเนาะอันนี้ร้านขายผักนะผักกาดมะกอก <laughs> ข้าวปุ้นหมดแล้วบ่
หมดน้ำมันกระปุนเนี่ยน้ำมันหมดแล้ว
หมดเลย ข้าวปุ้นย่างน้ำหมดเนาะเป็นตลาดนัดประจำบ้านพี่น้องเลยเนาะตลาดใหญ่พอสมควรแต่ว่ามื้อนี้พ่อค้าแม่ค้าบ่หลายพ่อค้าแม่ค้าค้าไปเฮือนบุญเฮือนดองเนาะเลยคนเลยบ่หลายมันโอ้อันนี้เทา
อยู่บ้าน
เทาจานเท่าไหร่เทา
จาน
จาน2,000เนาะโอ้
มือตามัน
เทาจาน2,000กีบ
หลอดไหมมันนี่มือนุตาวะ
ได้บทที่พันเลย
นั่นที่เหลือนี่แม่
น้ำพัก
น้ำผักอันเท่าไหร่ฮะ
เออ อัน2,000
อัน2,000เอาเนี่ยอันหนึ่ง
เอาเมื่อทานไปยัง5,000ค่ะ
เอาอันหนึ่งแม่เอาอันหนึ่ง
โอ้ยมองเขาปันเด็กก็เบิดไรเอ้ย
เออ เอาหมดแล้วเนาะ 5,000นะเนาะ
เอาไว้ผู้อื่นซื้อน้ำ
โอ้ย ไว้ให้ผู้อื่นซื้อน้ำเราเอา
งั้นผู้อื่นมีได้
ขอบใจขอบใจสะ
โดย
อันนี้เด้มีอาผสมผักเซนนี่
ส้มผักเสี้ยน
เออ
อ๋อ ได้ละมื้อหน้าก่อนส้มผักเสี้ยนครับ
เออ หาป้อนสหันเออ
อ๋อ เอาเลย น้ำผักเนาะ
เออ
น้ำผักแห้ง
น้ำพักแห้ง
จังน้อยก็เฮาตาถือพักเบะละหาลูก
ผักซี่มะกอก
ผักหอมได้แล้วแบบเซอร์แจ้วนี่มะเกาะนี่
มีเหรอแม่มีเหรอ หมักถั่ว มัดเท่าไรหมักถั่วไหม
มา2,000ของเขาฟ้า <laughs> เห็นของเจ้ากระรุดอยู่หรอ3,000 กระ
ของเขาฝาก <laughs> คือจะแก่แล้วเนาะ
เออ ของเขา มาโทษข่าวว่ามันนั้นมันมืดแล้วจะมาขำมาก็ไม่ได้เลย
เอามัดหนึ่งเอามัดนี้ เอามัดหนึ่ง โอ้ อันนี้พักอย่างก็ฮะ
ผักที่ส้มดังขมกล่องละ1,000 กีบ
โอ้
แกงเสื้อป่าแกงเสื้อเขียดแซ่บ
ขมเนาะ
เออวันส้มๆขมๆนี่
เลย
ห่อน้ำพัก
เลยซื้อแล้วเขาซื้ออยู่หานั่น ส่วนลายครับ ของกินมีแต่ประเภทผักเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไม่พักกระเดาได้เลย
เท่าไหรแม่
1,000
1,000 <laughs> เอาใส่ถุงให้เขาหน่อย ใส่ถุงประกาศนี่เลย
ครูก็ประกาศบอก
เพราะใส่เจ้าก็ใส่ถุงตัวนั้นแหละครับใส่ถุงประกาศเขาอ่ะ1,000เนาะ คือผักกระเดาก่อนเนาะผักกระเดา มัดละ1,000 กีบ ผักกระเดาคม
พักกระเดามันก็คงทุกบ้านนี่หวะ
<laughs> ผักกระเดาคมมัดละ1,000อันนี้เป็นพี่เลอร์นี่ไหม
ห่อน้ำพัก
โอ้เอาแล้วใส่ตัวนี้เอาใส่ถุงให้เขาเลยยัดใส่ในแหละ อ๋อ
เดี๋ยวเด้อ
ได้
อันนี้ห่อน้ำพักสามห่อห้า
โซนนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้าเนาะ ขายเสื้อกันหนาวเครื่องนุ่งผู้ใหญ่เด็กน้อยเนาะ ร้านนี้ร้านขายครีมเนาะ ขายสบู่ ตอนนี้ก็อากาศหนาวแล้วหน้าเริ่มแตกเนาะ ก็เลยเอาครีมมาขาย อันนี้มันเนาะโลเท่าไหร่มันเนี่ย
มันมาโล7,000
โล7,000
โดย
เบิ่งดู เอาหมดโลดอก จากสองสามหัว เอาไปจี้ยามหนาวเนี่ยเป็นอะไร ฮอดโลหรือบ่จักเบิ่งดูฮอดแล้วบ่ให้เฮาเบิ่งแหน่
ยังบ่ฮอดหัวนึง
เท่าไรฮะเท่าไรฮะ
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอด เอา6,000นะ
6,000
โดย
ซะโอ้อันนี้จิ้งหรีดเนาะ
โดยเอายังบ่เอ้ย
จิ้งหรีด
โลละห้านี่ฮะ
ตัวดักแด้
โลละ5,000โดยเอาเข้ากันก็ได้โลละ5,000
บรรยากาศตลาดนัดบ้านส้มเมืองเซบั้งไฟนี่ร้านขายซี้นหมูเนาะ
อะไร
เฮ็ดไปซะแล้ว ซี้นหมูเนาะ
ไลฟ์สด เลยจะเข้ากอง
นี่คือบรรยากาศตลาดนัดบ้านส้มนะเมืองเซบั้งไฟบ่าวสอนพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวมาซื้อของอยู่ของกินเนาะแต่ก่อนตลาดเพิ่นขายอยู่บริเวณเดินโรงเรียนประถมนะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่แคมป์วัดเนาะแล้วก็อยู่ใจกลางของบ้านเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนาะผู้ใดอยากมาขายเครื่องเนาะก็สามารถมาขายได้เนาะหรือว่ามาติดต่อกับเจ้าของตลาดเพิ่นได้เนาะเพื่อนเพิ่นก็อยู่ต่อหน้าตลาดนี่แหละพี่น้องเนาะมาจับจองหรือว่ามาขายเครื่องได้เนาะตลาดเปิดทุกๆตอนแรกวันอาทิตย์เนาะพี่น้องในตลาดอยู่ภายในตลาดก็จะมีชาวบ้านหรือว่าพ่อพี่น้องบ้านใกล้เคียงเนาะมีบ้านยางใหญ่บ้านนากลางแล้วก็บ้านอื่นๆเนาะพากันมาเลาะมาจับจ่ายซื้อขายพี่น้องเลยทางหน้าแม่นวัดบ้านส้มเนาะวัดบ้านส้มอันนี้แม่นใจกลางบ้านของเพื่อนเนาะนี่ร้านขายซี้นหมูนี่ร้านขายซี้นหมูเจ้าเก่าเนาะเพิ่นมาตลอดมาขายตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวสอนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวยเนาะสบายดี